รีวิวนะครับวัดสเปค Power Amp ให้ดูนะครับว่าสเปคตัวนี้มันจริงไหมนะครับคราวนี้เปิดฝาให้ดูข้างในกันวงจรเป็นยังไงการจัดเรียงข้างในเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันนี่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มี Power Amp นะครับมาทดสอบวัดสเปคให้ดูกันนะครับซึ่งเป็นตัวซีรีส์ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับของ my npe นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดนะครับตัวนี้นะครับเป็น แปด โอห์มอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับซึ่งเป็นตัว Power Amp สี่ Channel นะครับเป็นคลาส เอ บี ที่เข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับวัดสเปค Power Amp ให้ดูนะครับว่าสเปคตัวนี้ มันจริงไหมนะครับที่บอกว่านะครับแปด โอห์มนะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์แล้วก็ สี่ โอห์มอยู่ที่ หกร้อย วัตต์ว่ามันจริงไหมเดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับผมจะวัดสเปคให้ดูกันว่ามันถึงจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมต่ออุปกรณ์ก่อนแป๊บนึงความพิเศษนะครับของ Power Amp รุ่นนี้นะครับก็คือมันจะมีคอร์สในตัวด้วยอ่าเราสามารถตัดความถี่ได้นะครับตรงนี้เดี๋ยว ผมวัดสเปคให้ดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันแล้วเรามาดูคอร์สด้านหลังว่ามันใช้งานยังไงปุ่มปรับยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับผมผมจะทดสอบ Channel ที่หนึ่งนะครับ Channel A ตรงนี้ อ่าพัดลมนะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะมีเสียงนะครับ ตัวนี้มันจับตามอุณหภูมินะครับจับตามอุณหภูมิก็คือถ้าเกิดว่ามีความร้อนเยอะๆมันก็จะเริ่มทำงานแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าความร้อนยังไม่เยอะนี่พัดลมนี่เงียบมากแทบไม่ได้ยินเสียงนะครับเปิดขึ้นทีแรกมันจะเป็น high speed เลยฟู่ขึ้นมานะครับแล้วก็ลดลง อ่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะจับที่แปดโอห์มกันก่อน อ่าแปดโอห์มนะครับวัดแปดโอห์มก่อนว่ามันจะ อ่าจริงไหมนะครับวัตต์นี่มันสูงไหม อันนี้ก็มา test ให้ดูเป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะครับตัว my npe รุ่นนี้หน้าตาก็สวยๆอย่างนี้อย่างที่เราเห็นนะครับตรงนี้เลยสวยๆนะครับ เป็นขนาด แอมป์ สอง ยู ตัวนี้ โอเค Channel ที่หนึ่งเพิ่มสุด เรามาดูโวลต์แล้วก็จุด peak ของแอมป์กัน โอเคครับเพิ่มขึ้นมาปุ๊บ มันสุดอยู่ที่ห้าสิบหกนะครับห้าสิบหกตัวนี้ก็คลิปละคลิปแดงแล้วมันอยู่ที่ห้าสิบหก ห้าสิบหกโวลต์ เอ ซี output ตรงนี้เราผ่าน dummy load ห้าสิบหกนะครับก็เราก็เอาง่ายๆเลยนะครับไม่ยุ่งยากอะไรห้าสิบหกคูณห้าหก หารด้วยนะครับแปดโอห์ม สามร้อยเก้าสิบสองนะครับสามร้อยเก้าสิบสองวัตต์ก็ถือว่า เกือบถึงสี่ร้อยนะครับเกือบถึงสี่ร้อยก็ถือว่าโอเคนะแปดโอห์มถ้าเป็นวัตต์ อาร์ เอม เอส ประมาณนี้ก็ ถ้าเป็นวัตต์ อาร์ เอม เอส ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคคราวนี้เรามาทดสอบที่วัด สี่โอห์มกัน ว่า วัตต์ output นะมันจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมขยับตรงนี้มาอันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับที่ทางร้านฮิปโปเอาแบบว่าวัด test ง่ายๆขอให้มันเป็นแนวทางในการเลือกซื้อของลูกค้าผมก็จะทำคลิปอย่างนี้นะครับวัดสเปคให้ดูนะครับจับที่สี่โอห์มเรียบร้อย เรามาดูลูกคลื่นแล้วก็ดูโวลต์ดูจุด peak ของแอมป์ด้วย สี่โอห์มจะทำนานไม่ได้ มันสุดที่สี่สิบเก้า นะครับ peak สีแดง รูปขึ้นหัวแตกอยู่ที่สี่สิบเก้าโวลต์ นะครับสี่สิบเก้าโวลต์ที่สี่โอห์ม สี่สิบเก้าคูณสี่สิบเก้าหารด้วยสี่นะครับ อ้าวมันได้หกร้อยพอดีนะครับ หกร้อยวัตต์นะครับสี่โอห์มอยู่ที่หกร้อยวัตต์ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผ่านนะครับสำหรับการ test Power Amp ของตัว my npe นะครับจะเป็นตัวซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะตัวนี้เป็นตัว D สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเป็น สี่ Channel แปดโอห์มอยู่ที่สี่ร้อยวัตต์ อ่าแปดโอห์มอยู่ที่สี่ร้อยวัตต์แล้วก็สี่โอห์มอยู่ที่หกร้อยวัตต์ก็ถือว่าผ่านนะครับผมในการทดสอบนะครับก็ถือว่าโอเคเลยคลาดเคลื่อนไม่เยอะนะครับถ้าแปดโอห์มก็ มันได้สามร้อยเก้าสิบสองนี่ก็ถือว่าเกือบเกือบสี่ร้อยแล้วแตะสี่ร้อยแล้วตรงนี้โอเคครับผมคราวนี้เปิดฝาให้ดูข้างในกันนะครับว่าวงจรเป็นยังไงการจัดเรียงข้างในเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันตรงนี้ ตอนนี้นะครับเพื่อความรวดเร็วผมได้คลายน็อตออกเรียบร้อย อ่าเพื่อให้มันอ่ารวดเร็วนะครับในการชมของเรานะครับตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมเปิดฝากันเลยตรงนี้ นี่โอเคนี่ก็คือ ข้างในของตัว Power Amp อ่าของ my npe อ่านะครับ เป็นตัวซีรีส์ D สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเป็นตัวมาใหม่ล่าสุดนะครับของทางบริษัท my npe นะครับ เป็นสินค้าที่บอกว่า รุ่นนี้ใช้ดีนะครับโทนเสียงดีมากแล้วก็มีคุณภาพนะครับเพราะว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วเรามาดูคร่าวๆกันเนาะข้างในเดี๋ยวผมก็อธิบายคร่าวๆให้นะครับสำหรับการจัดเรียงวงจรข้างในก็จะประมาณนี้เห็นบอกว่าเป็นตัว อัปเกรดนะครับเมนบอร์ดนี่ไม่ใช่ตัวเดิมไม่ใช่ตัวซีรีส์พวก D แปดศูนย์ศูนย์สอง อ่าประมาณนี้นะครับแปดศูนย์ศูนย์สองพวก D อ่าแปดศูนย์ศูนย์สี่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับวงจรคนละตัวเห็นบอกว่าทางบริษัทบอกว่าแก้ไขปรับเปลี่ยนให้มัน อ่ามี character ของโทนเสียงที่ดีขึ้นนะครับพัฒนาจากตัวเก่านะครับอัปเกรดขึ้น อะไรตัว อ่าพวกไมค์เนาะพวกไมค์ตระกูลสี่ Channel พวก D แปดศูนย์ศูนย์สอง แปดศูนย์ศูนย์สี่ มันจะเป็น เอส เอ็น ดี chip นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกทรานซิสเตอร์อ่าทรานซิสเตอร์ไดพวกนี้พวก R พวก C อย่างนี้มันเป็นชิปส่วนตัวนี้นะครับเป็น ค่าเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับเป็น R เป็นทรานซิสเตอร์ก็เป็นตัวใหญ่ตรงนี้ เมนบอร์ดตัวนี้ถูกแก้ไขมาเรียบร้อยนะครับ เอกลักษณ์โทนเสียงทางบริษัทแจ้งมาว่าโทนเสียงต่างกันนะครับอึดกว่าเดิมนะครับตัวนี้อึดกว่าเดิมนะครับในเรื่องของกำลังนะครับตัวนี้อ่ะเรามาดูกันตรงนี้ สำหรับ power รุ่นนี้ใช้ขุมพลังหม้อแปลงจ่ายไฟเป็นระบบเทอร์ลอย อ่าลูกใหญ่ๆตรงนี้นะครับนี่นะครับฝ่ามือผมนะครับใหญ่ๆนะครับน่าจะหลายแอมป์ตรงนี้ ส่วนไฟ output ผมไม่เห็นเขาระบุนะน่าจะสูงอยู่นะครับตรงนี้ อ่าผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ระบุมาในเรื่องของการจ่ายภาค output ของตัวหม้อแปลง เอ ซี เท่าไหร่ อ่าโอเคหม้อแปลงเทอร์ลอยผ่านมาฝั่งนี้ ก็คือชุดอ่า rectify นะครับ rectify นี่มันก็จะแบ่งเป็นสองชุดเลย ซีกนี้ใช้ capa สี่ตัวอีกซีกหนึ่งก็ใช้ capa สี่ตัวเนาะ ค่าไมโครนะเดี๋ยวผมเช็คดูให้ก่อน หนึ่งหมื่น ไมโครนะครับ หนึ่งหมื่น ไมโคร หนึ่งร้อย โวลต์ หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัดนะครับ ตัว capacitor แล้วก็มีระบบ soft start ตรงนี้ด้วยนี่นะครับ ชุดป้องกันด่านแรกนะครับสำหรับตัวเครื่อง power รุ่นนี้ ระบบ เอ ซี เข้ามาปุ๊บก็มาผ่านระบบช่วงนี้มาที่สวิตช์ก็คือตัวนี้มันจะตัวตัวจับหากมีโหลดช็อตนะครับไม่ว่าจะเป็นภาค output อย่างนี้ ตัวนี้แหละมันจะจัดการเลยครับผมรีเลย์ไม่สับไฟไม่จ่ายครับผมตัวนี้มันจะตรวจเจอนะครับมันมีโหลดมีอะไรมันก็ตัดนะครับ safety ด่านที่หนึ่ง ต่อมาก็มีชุดไดโอดนะครับไดโอด bridge ก็เป็นระบบติดติด sink ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือแยกฝั่งเลยฝั่งละสองตัว capacitor สี่นะครับแล้วก็ปุ๊บมาผ่านเข้าที่วงจรนะครับ วงจร output วงจร output ก็จะแบ่งครึ่งตรงนี้ โป๊ะเลยผ่าครึ่งตรงนี้ตรงสติกเกอร์ ซีกนี้ นะครับซีกนี้ก็จะเป็นอีก channel หนึ่ง อีกซีกนี้ก็จะเป็นอีก channel หนึ่ง ใช้ทรานซิสเตอร์ output ข้างละห้าคู่รู้สึกว่าเบอร์พวกนี้จะเป็นเบอร์ที่อยู่ตาม power amp รุ่นวัตต์สูงๆนะครับเบอร์รุ่นนี้นะครับพวก class ที ดี บ้าง class H บ้างนะครับนะแต่วงจรในเซตนี้ผมดูจากชุดไฟเขาแล้วมันน่าจะเป็น class เอ บี นะครับ class เอ บี เพราะว่ากำลังวัตต์ถ้าสี่ร้อยวัตต์ประมาณนี้มันประมาณ class เอ บี นะครับ แล้วก็ในชุดนี้ก็จะมีชุดรีเลย์นะครับนี่อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับกระบอกสีฟ้าๆตรงนี้ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมตรงนี้นี่เป็นชุดรีเลย์ชุดป้องกันลำโพงมีให้ทุกชุดนะครับ สี่ channel ก็สี่ตัว อ่าอันนี้ด่านที่สองนะครับชุดป้องกันลำโพงด่านที่สามมีฟิวให้ด้วยนะในแต่ละ sink นะครับในแต่ละ channel มีฟิว ไฟ ดี ซี แต่ละเมนบอร์ดให้ด้วยตรงนี้บวกลบ เผื่อมีทรานซิสเตอร์ตัวไหนช็อตปุ๊บ ฟิวขาดนะครับฟิวขาดแล้วก็ต่อด้วยรีเลย์ไม่ทำงาน ตรงนี้ก็ถือว่าระบบตรวจจับนี่สามชุดเลยทีเดียวระบบป้องกันนะครับแท่นรุ่นอื่นก็เหมือนกันครับก็มีคล้ายๆกันอย่างนี้แหละนะครับทุกวันนี้มันพัฒนากันมากนะครับ ตรวจสอบไฟเกินโหลดเกินนะครับมีอะไรช็อตมันก็ตัดนะครับแต่ก่อนไม่มี soft start อย่างนี้นะควันขึ้นก็มีนะครับเวลามันช็อตมันอะไรมารุ่นเก่าๆนะครับตัวนี้ก็คือระบบป้องกันดีมากภาค input เนาะอยู่ด้านหลังแล้วก็ชุดด้านหน้าด้านหน้าก็จะประมาณนี้ให้ดูกันนะครับ ก็มีสายแพรมาจากเมนบอร์ดแสดงสถานะไฟ ชุดไฟเลี้ยงแผงด้านหน้าอยู่ตรงนี้ พัดลมมีทั้งหมดสี่ตัวระบายความร้อน นี่นะครับดูดอากาศจากข้างหน้าผ่าน heat sink ออกไปข้างหลังนี่ก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ channel สี่ channel ก็แบ่งข้างละสอง channel ตรงนี้ output ข้างละห้าคู่ อ่าอะไรก็เป็น อะไรค่าเปอร์เซ็นต์ธรรมดานะครับไม่ใช่ เอส เอ็ม ดี ตัวซ่อมง่ายๆนะครับเช็คซ่อมง่ายๆพวกนี้ ครับช่างทั่วไปก็ทำได้ครับหาอะไรน่าจะง่ายอยู่นะครับพวกนี้ <laughs> อีกพวกหนึ่งก็ เอส เอ็ม ดี นี่ชิปนี่ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงเนาะ ครับผมค่อนข้างยากนิดนึงคราวนี้เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเห็นเล็กๆอย่างนี้น้ำหนักก็เรื่อง <laughs> โอเคนี่ครับด้านหลังด้านหลังก็สวยๆอย่างนี้นะครับ ความพิเศษของตัวนี้เนาะมันมี cross ในตัวด้านหลังนะครับก็คือมันจะแบ่งแต่ละ channel ไปเลยอันนี้ channel A channel B channel C channel D ในแต่ละ channel ก็จะมีปุ่มปรับนะครับไม่ว่าจะเป็น bypass low pass filter high pass filter ได้นะครับแต่ละ channel channel ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับแล้วก็จะมี volume ตรงนี้นะครับเป็นตัวปรับความถี่ ว่าเราจะตัดความถี่เท่าไหร่ สำหรับ ท่านไหนที่ไม่มี cross อย่างนี้เราสามารถใช้ cross ในตัวได้แล้วเราก็ปรับ selector นะครับถ้าเราปรับเป็นเบสเป็นอะไรเราก็เลื่อน selector เอา low pass filter ก็เบสอย่างนี้นะครับเราก็ตัดความถี่ที่กี่เฮิร์ตซ์เราก็ตัดความถี่ได้อันนี้ก็จำลองการตัดความถี่มาให้ นะครับว่าเราจะตัดกี่เฮิร์ตซ์เก้าสิบเฮิร์ตซ์ไหม หรือแปดสิบอย่างนี้เราก็สามารถกวาดหาความถี่ตรงนี้ได้ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นโหมดปรับไม่ว่าจะเป็น Parallel Stereo โหมด Bridge นะครับเราก็สามารถปรับ selector ตรงนี้ได้แล้วก็ต่อให้มันถูกต้องนะครับ อย่างเช่นข้างบนนี่เห็นไหมครับการต่อ speakon ก็มีว่าเรา ต่อแบบสเตอริโอต่อยังไงบวกลบเข้าขาไหนขาหนึ่งบวกหนึ่งลบโหมด bridge ต่อยังไงหนึ่งบวกกับสองบวกอย่างนี้เห็นไหมครับสองบวกก็จะเป็นขั้วลบ parallel ต่อยังไงนะครับหนึ่งบวกหนึ่งลบธรรมดานี่อันนี้ก็คือ ค่อนข้างละเอียดนะครับสำหรับแอมป์ตัวนี้ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับความไว input ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดห้า โวลต์ หนึ่งจุดศูนย์ โวลต์ หนึ่งจุดสี่สี่ โวลต์เราก็ปรับ selector เลือกหาได้ว่าเราจะเลือกความไว input ค่าเท่าไหร่ก็ปรับ selector ตรงนี้แต่โดยทั่วไปเนาะก็เห็นตั้งกันเยอะก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดห้า โวลต์ครับผมส่วน Input Input เสียบได้เฉพาะแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ Input A นะครับก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัว เอาตัวผู้มาเสียบอันนี้ตัวลิงก์นะครับลิงก์เอาไปอีกแท่นหนึ่งนะครับหรือลิงก์มาฝ่ายฝั่ง A ฝั่ง B ก็ได้ตรงนี้หรือลิงก์ไปอีกหนึ่งแท่นอย่างนี้ได้นะมีลิงก์เอามี in มี out ให้ด้วยในแต่ละ channel คือทุกอย่างมันแยกอิสระให้ฝั่งนี้ก็จะมี ฟิว เอ ซี ปลั๊กอ่าตรงนี้นะครับระบุค่อนข้างชัดเจนนะครับในการต่อสายลำโพงอะไรเราก็ต่อให้ถูกนะครับเพื่อประสิทธิภาพของ power amp ที่ไม่พังง่ายตรงนี้ครับผมก็อันนี้ก็คร่าวๆนะสำหรับ ด้านหลังของตัว power amp รุ่นนี้ โอเคครับผมผ่านไปนะครับในการ test สเปคแล้วก็อธิบาย ภาพรวมสำหรับตัว power amp ที่กำลังจะเข้ามาในร้านฮิปโปตอนนี้ราคาหนึ่งแท่นนะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทถ้าหากอยู่ใกล้นะครับสั่งซื้อในเว็บฮิปโปได้นะครับคลิปนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับช่วยกดแชร์ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ